ประตูไม้สักนะท่านผู้ชมนะนี่นะโอ้โหอย่างสวยเลย แล้วก็นี่ห้องนอนห้องใหญ่ ขนาดของห้องนอน 3.1 คูณ 5 เมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยเตียงทำไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยเนี่ยดูด้านบน มีไฟให้4ดวงนะครับ แล้วก็ด้านข้าง สังเกตดูกระจกเป็นกระจกสีนะครับโอ้โหสวยงาม แล้วตรงนี้ประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูบานเฟียมนะครับนี่นะ เนี่ย ปิดได้ไหม นี่ออกแล้ว นี่ปึ๊บอย่างนี้ นี่ มีกรด้านล่างเนี่ยครับดูดิโอ้โหสวยสดงดงามไหมครับสวัสดีทุกท่านครับผมจากช่องณวัฒน์ อสังหาครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลหนองหนามอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชม ด้านหน้าเป็นบ้าน2ชั้นนะครับบ้านประกอบไปด้วย4นอน4น้ำนะครับแล้วในส่วนห้องครัวอยู่ฝั่งนี้นะ ในส่วนของตรงนี้ที่ผมสำรวจดูเนี่ยแล้วก็ถามเพื่อนบ้านเนี่ย เป็น อัดฉีดนะ เนี่ยนะ ตรงนี้จะเป็น ที่อัดฉีดแล้วก็มันมีเนี่ยนะ ที่เป็นโครงเหล็กสำหรับรถที่ขึ้นเพื่อที่จะล้างใต้ท้องนะ เนี่ยนะโครงเหล็กสีเหลืองเนี่ยนะฮะ อันนี้เจ้าของก็เพิ่งจะย้ายออกไปนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมก็สอบถามจากเพื่อนบ้านด้านข้างน่ะช่างเขากำลังมาทำบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ แล้วก็เนื้อที่ถือว่าเยอะมากนะครับเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่กับ392ตารางวาท่านผู้ชมเกือบ3ไร่เลยนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนคอนกรีตเลยท่านผู้ชม แล้วก็สังเกตดูเป็นวิวภูเขาครับโอ้โหสำหรับคุณลูกค้านะครับก่อนหน้านี้โทรมาหาผมเนี่ยต้องการ ในส่วนของบ้านสวนเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะครับแล้วก็เข้าเมืองเนี่ย เพียงแค่10นาทีเองท่านผู้ชมแล้วก็ห่างจากคลังเซเว่นเนี่ยเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะอยู่ใกล้แหล่งงานแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนี่ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับในส่วนของหน้าแปลง ด้านหน้าจะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ขวามือเนี่ยเป็นต้นฉำฉานะ ในส่วนของบริเวณความกว้างนะครับเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วนะไปถึงรั้วคาร์บอยนะครับรั้วสีขาวนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่70เมตรท่านผู้ชมและในส่วนของหน้าแปลงไปถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่45เมตรครับผมในส่วนของความลึกนะครับ นี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมสอบถามข้อมูลจากช่างเนี่ย จากบ้านนะครับวิ่งไปถนนเส้นหลักเนี่ยเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเองเมื่อกี้นี้ผมมาจากเส้นนี้ท่านผู้ชมมันจะลาดเลาะหน่อยตรงนี้นะมันวิ่งมาแล้วมันจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวผมถ่ายทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปเส้นนี้นะครับเพราะว่าช่างเนี่ย เขาเข้าออกเส้นเนี้ย ประมาณ2กิโลเนี่ยก็จะถึงถนนเส้นหลักนะ ไม่ไกลนะถือว่าบรรยากาศดีนะครับเพื่อนบ้านดีไม่เปี่ยวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในส่วนของบ้านนะ ทีนี้เรามาชมตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งท่านผู้ชม ภายในแปลงมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยสระน้ำขนาดใหญ่โอ้ถือว่าใหญ่มากนะ เนี่ยตรงนี้ถนน หน้าแปลงที่ดินเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนะครับเลยไปก็มีเพื่อนบ้านนะครับเมื่อกี้นี้ผมวิ่งเข้ามาเส้นนี้นะมันก็จะงงๆนิดนึงอ่ะ นี่เมื่อกี้นี้ผมสอบถามจากคุณลุงนะ ว่าแนวเขตเนี่ยมาถึงตรงไหน คุณลุงบอกว่า แนวเขตมาถึงนี่เลยครับตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะแล้วก็อ้อมไปข้างหลังนะครับแล้วตรงนี้เป็นแปลงเกษตรนะซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาได้ทำไว้นะเนี่ยนะ เนี่ยเป็นแปลงเกษตร นี่แล้วก็นี่แนวเขตนี่นะ เนี่ยนะ แล้วก็ตรงไปถึง ต้นไผ่นะ แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระน้ำนะ นี่ดูดิ โอ้ถือว่าดีมากเลยนะ เจ้าของก็ทำไว้ดีมากนะมีพืชผักสวนครัวด้วยนะ เนี่ยพริกกำลังออกเลยนะพริกขี้หนูเนี่ยนะ ปั๊บสำหรับคุณลูกค้าเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้โทรมาหาผมเยอะมากครับ ต้องการในส่วนของแนวบ้านสวน ต้องการเอาไว้อยู่สองคนตายายเนี่ยนะครับโอ้เรียนเชิญเลยแล้วก็เข้าเมืองไม่ไกลด้วยนะถือว่าสะดวกสบายมากเลยเนี่ยท่านผู้ชมดูเลยครับสระน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะ ส่วนราคานั้นเจ้าของตั้งไว้ที่2.5 ล้านนะครับราคาทุกราคาท่านผู้ชมผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผมไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะ เนี่ยดูเลยครับสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยปลาเยอะมากเลย นู่นนะแนวรั้วไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีต้นไผ่นะสังเกตง่ายครับแนวเขต นี่นะในส่วนของฝั่งนี้ มีสระบัวด้วยนะครับนี่นะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับเรียนเชิญนะ ผมถามจากคุณลุงนะครับ ข้างบ้านเนี่ย คุณลุงบอกว่าเจ้าของเพิ่งจะย้ายออกไปนะ เนี่ยสระน้ำขนาดใหญ่เลยว่าถือว่าดีมากนะครับ เนี่ยดูดิโอ้โห สระน้ำนี่ผมว่าน่าจะประมาณงานกว่าแน่เลยเนี่ยนะโอ้มันใหญ่มากเลยนะครับนี่ดูดิ ป๊าบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมท้ายแปลงกัน จากฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เลยมาจะมีต้นมะพร้าวนะจากต้นมะพร้าวเสร็จก็จะมีต้นไผ่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะมีแนวรั้วนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะมีแนวรั้ว เนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยนะ ปึ๊บ หน่อไม้กำลังออกเลย สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะ ขอบสระก็มีต้นสักนะประมาณ10ต้นได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลยมาก็จะเป็นหลังบ้านนะ ตรงนี้น่าจะเป็น เอาไว้เก็บพวกเครื่องมือเนี่ยนะผมคิดว่านะ นี่นะไว้เก็บเครื่องมือเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาทำกิจการเกี่ยวกับอัดฉีดนะครับนี่นะอันนี้เขาเพิ่งย้ายออกไปนะผมถามจากคุณลุงด้านข้างเนี่ยเห็นว่าไปเปิดข้างนอกนะ เนี่ยมีแนวรั้วนะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะแต่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อนะครับนี่ในส่วนของบ้าน ในส่วนชั้น2เนี่ยที่ผมดูเนี่ย ไอ้โครงเหล็กตรงนี้นะมันจะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ ซึ่งข้อดีคือน้ำหนักเบาและไม่เป็นสนิมนะ เนี่ยตรงนี้นะส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นปูนนะครับ ทั้งหมด4นอน4น้ำนะครับส่วนห้องครัวเนี่ยอยู่ด้านนอกนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมในส่วนห้องครัวนะ เนี่ยหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะโล่งๆนะแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะครับ นี่นะแล้วก็มีแนวรั้วนะครับส่วนตรงนู้นเป็นกำแพงนะ เนี่ยนะน่าจะใช้ร่วมกันนะครับกำแพงเพื่อนบ้านนะ ปึ๊บนะทีนี้เรามาชม ในส่วนของห้องครัว เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสำหรับที่อัดฉีดนะแล้วก็ห้องครัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของโต๊ะที่ไว้วางพวกเครื่องปรุงนะเนี่ยนะ เดินเข้ามา ปึ๊บเนี่ยท่านผู้ชมนี่นะ อย่างกว้างเลยครับ ราคาทุกราคาต่อรองกับเจ้าของได้นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เขายังไม่ได้ติดวงกบหน้าต่างนะ แล้วก็ด้านนี้นะ นี่ก็จะประมาณนี้แต่โครงสร้างดีครับโครงสร้างไม่ผุไม่แตกไม่ร้าวเลยนะถือว่าดีมากด้านบนจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นหลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับด้านบนนะ ปึ๊บ เนี่ยอย่างกว้างเลย เนี่ยตรงนี้ สำหรับเอารถมาจอดนะครับ ล้างอัดฉีดนะ ทีเนี้ยมันมี ในส่วนของหลังคาแล้วเนี่ยมีโครงหลังคาแล้วเนี่ยนะ เราก็เอารถของเราเนี่ยนะมาจอดเลยเนี่ยนะ ว่าถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ เป็นที่จอดรถของเราได้เลยนะ ปึ๊บนี่ดูดิโหสุดยอดไหม อย่างกว้างอ่ะ เนี่ยนะหน้าแปลงผมแจ้งแล้วนะครับหน้าแปลงเนี่ย แจ้งแล้วนะหน้าแปลงอยู่ที่70 เมตรนะครับ ส่วน ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่311 เมตรท่านผู้ชมไม่ท่วมแน่นอนนะถือว่าปลอดภัยนะแล้วก็ในส่วนของผมหันหลังเข้าบ้านด้านหน้าเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขานะ เนี่ยนะน้ำพร้อมไฟพร้อมนะท่านผู้ชมนะ นี่ แล้วก็ในส่วนของเจ้าของมีปลูกมะพร้าวไว้ด้านหน้าด้วยนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้จะเป็นสนามหญ้านะนี่ ดูแล้วเหมือนจะเป็นร้านอาหารนะผมถามจาก คุณลุงบอกว่าไม่ใช่ร้านอาหารนะ เจ้าของเขาเอาไว้ตกแต่งบางทีเพื่อนฝูงมาอย่างเงี้ยครับก็ไว้สังสรรค์นะครับนี่นะ แล้วไม้เนี่ยจะเป็นไม้สักด้วยนะท่านผู้ชมนี่ ให้ดูด้านข้าง นี่นะ เนี่ยตรงนี้เราเอาไม้ฝาเชอร่านะครับมาตีในส่วนชั้น2นะ ยอมรับว่าห้องนอนเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย4นอน4นอน4น้ำเลยนะท่านผู้ชม โอเคทีนี้เราเข้าไปชมในส่วนของ ภายในบ้านกัน เนี่ยตรงนี้ ไอ้เหล็กตรงนี้สำหรับเอารถขึ้นเพื่อที่จะ อัดฉีดล้างใต้ท้องนะนี่นะเขายกมาไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บทีนี้เราเข้ามาชมในส่วนของบ้าน ผมแจ้งนิดนึงในส่วนของบ้านนะครับเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่150ตารางเมตรนะ เนี่ยนะเนื้อที่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ2ไร่กับอีก392ตารางวาท่านผู้ชมเกือบ3ไร่เลยเนี่ยนะ ส่วนราคาเจ้าของทรัพย์ตั้งไว้ที่2.5 ล้านนะ แล้วก็เรามาชมในส่วนของด้านข้างนิดนึง อันนี้ช่างกำลังทำบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นรั้วคาวบอย ตรงนี้เป็นแนวเขตละ แล้วก็หน้าแปลงของเราอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย อันนี้ช่างกำลังทำบ้านอยู่เนี่ยนะ ปึ๊บ นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ หลังใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะครับ โอเคเราเข้าไปชม ภายในบ้านกัน นี่คะน้าเนี่ย เจ้าของก็เพิ่งย้ายออกไปท่านผู้ชม นี่ เข้ามาปุ๊บ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ60 คูณ 60ครับผมแผ่นใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะฮะ ในส่วนของตรงนี้เจ้าของเขาน่าจะขนไปนะ ตรงนี้จะเป็นเตียงไม้สักนะครับนี่ เนี่ยนะ เจ้าของเขาน่าจะขนไปอ่ะ ปึ๊บดูชั้น2นะครับมีห้องนอนกระจกเป็นกระจกสีนะ ปึ๊บนี่ เดินเข้ามาปุ๊บ อาจจะเจอห้องนอน ห้องที่1ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนได้นะครับตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยนะทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1อันนี้เจ้าของก็ยังเก็บของไปไม่หมดเลยนะ ห้องนอนห้องที่1 3.3 คูณ 5 เมตรครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีการติดตั้งแอร์แล้วเนี่ย1ตัวนะครับ นี่กว้างกันไปเลยนะ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับแผ่นใหญ่ๆนะ ประตูนี่เป็นไม้สักนะครับ นี่นะ โอ้ถือว่าดีมากเลย ปั๊บอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่1นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ พอถัดมา ขวามือตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องนอนได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันปิดประตู ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็มีการติดตั้งแอร์1ตัวนะครับ ในส่วนของห้องนอนที่2 3.1 คูณ 6 เมตร เนี่ยนะ 3.1 คูณ 6 เมตรอันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะท่านผู้ชมนะทีนี้พอถัดมา เนี่ยตรงนี้มันเป็นประตู เนี่ยนะ แล้วก็ห้องน้ำมีอยู่ตรงนี้1ห้องนะครับ ในส่วนของห้องน้ำ 2.2 คูณ 2.9 เมตร ปึ๊บนี่ดูห้องน้ำสิครับโอ้โหใหญ่ๆโตๆนะ มีติดตั้ง shower แล้วนะครับแล้วก็ฝักบัว นี่นะติดตั้งชักโครกแล้วอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีกระจก ฝั่งนี้นะครับ โอ้ย กระเบื้อง60 คูณ 60นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ประตู เป็นไม้สักนะท่านผู้ชม นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ชั้นล่างนะแล้วก็ในส่วนของถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับ 3.5 คูณ 5 เมตรท่านผู้ชม แล้วก็ด้านบนมีไฟซาลาเปาให้2ดวงนะครับ ปึ๊บนี่ ห้องใหญ่ๆโตๆนะครับโอ้โหถือว่า พื้นที่เยอะมากครับ นี่นะ โอเคทีนี้ เราเดินขึ้นไป ชั้น2ก่อนจะไปชั้น2เรามาดูตรงนี้ตรงนี้มีห้องน้ำอีก1ห้องนะครับนี่นะ ห้องน้ำ1.6 คูณ 3 เมตรท่านผู้ชม นี่ติดตั้งชักโครกอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกเรียบร้อยนะครับ นี่นะตรงเนี้ยที่เห็นตรงเนี้ยจะเป็นบล็อกลมเนี่ยนะที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ เนี่ยเป็นบล็อกลมปึ๊บ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้อง60 คูณ 60ท่านผู้ชมนี่ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ หลังบ้าน เนี่ยดู ประตูเป็นไม้สักนะ เนี่ยเนื้อที่หลังบ้านทั้งหมดเลย เนี่ยที่มีแนวกอไผ่เนี่ยนะครับนี่นะ ปาโอ้โหเนื้อที่เหลือเยอะครับโอ้2 ไร่กับ392 ตารางวาท่านผู้ชม เนี่ยนะเกือบ3 ไร่อ่ะในราคา2.5 ล้านแล้วอยู่ในเขตเมืองด้วยนะ เนี่ยนะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะครับทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไป ชั้น2นี่ เดินขึ้นมาปุ๊บชั้น2เนี่ยดูบันไดเลยครับยังแข็งแรงเลย เนี่ยตรงนี้เป็นโครงเหล็กอย่างหนาเลยนะ นี่เดินขึ้นมาชั้น2ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้เราก็ทำเป็นห้องโถงได้นะตรงนี้เนี่ยนะ เนี่ยนะตรงนี้ก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งไว้นะชมวิวเนาะเนี่ยตรงนี้มันเป็นเหล็ก กาวาไนท์ เนี่ยนะน้ำหนักเบาแล้วไม่เป็นสนิมนะ ตรงนี้เราก็เอาไม้เชอร่านะครับมาตีอันนี้เจ้าของเขา ไม่ได้มาทำไว้นะเนี่ยนะ เนี่ยมันก็จะโล่งๆนะ ปึ๊บนี่ดูดิโอ้โห ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องนอนได้ด้วยเนี่ย ถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนก็ ทำเป็นห้องรับแขกนะครับนี่นะ โอเคเราเข้ามา ชั้น2เรามาชมในส่วนของห้องนอน ประตูไม้สักนะท่านผู้ชมนะนี่นะโอ้โหอย่างสวยเลยแล้วก็นี่ห้องนอนห้องใหญ่ ขนาดของห้องนอน 3.1 คูณ 5 เมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยเตียงทำไว้แล้วนะครับเรียบร้อยเนี่ยดูด้านบน มีไฟให้4ดวงนะครับแล้วก็ด้านข้าง สังเกตดูกระจกเป็นกระจกสีนะครับโอ้โหสวยงามแล้วตรงนี้ประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูบานเฟียมนะครับนี่นะ เนี่ย ปิดได้ไหม นี่ออกแล้ว นี่ปึ๊บอย่างนี้ นี่ มีกรด้านล่างเนี่ยครับดูดิโอ้โหสวยสดงดงามไหมครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับตรงนี้นะ เปิดเพื่อรับลมนะ บางทีห้องนอนบางทีมันอับเนาะตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบ้านเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยนะ เนี่ยดูเตียงโอ้โหอย่างกว้างอ่ะ เป็นไงครับเจ้าของเขาตกแต่งไว้ดีมากเลยนะ นี่แล้วก็ ตรงนี้ก็ เป็นประตู ดูเดี๋ยวครับโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ นี่ครับประตู สวยไหมโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ โอ้ห้องนอนอย่างใหญ่อ่ะดูดิโอ้โห สวยสวยยอมรับว่าสวยมันคลาสสิกไงผมดูแล้วนะ มันคลาสสิกเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหานี่โอ้เรียนเชิญเลยแล้วฝั่งนี้ผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นห้องพระนะ ในส่วนของห้องพระ 2.4 คูณ 3 เมตรนี่ ผมสังเกตดูน่าจะเป็นห้องพระแหละตรงนี้เนี่ยนะเนี่ยด้านบน มีไฟซาลาเปาแล้วก็มีไฟดาวไลท์ตรงนู้นนะ2ดวงแล้วตรงเนี้ย ชมวิวด้านหน้านะครับเป็นวิวภูเขานะครับดูดิ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านเรานะนี่นะ โอ้โหสวยสดงดงามตรงนี้กระจกเป็นกระจกสีเนี่ยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหสวยงามไหมครับ ปั๊บ ทีนี้ถัดมาจากห้องพระนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของห้องแต่งตัวเนี่ย มีตู้เสื้อผ้า built-in นะเนี่ยนะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งฝั่งนี้เนี่ยนะ เนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ครับแล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำ นี่ห้องน้ำโหใหญ่ๆโตๆ ขนาดของห้องน้ำ1.5 คูณ 3 เมตรท่านผู้ชมนี่นะ ติดตั้งชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกนี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ผมเปิดดูมันจะเป็นกระจกอีกนะท่านผู้ชม เนี่ยนะ ปึ๊บเนี่ยดูดิ เป็นกระจกเนี่ย โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องไหมครับ นี่ ปั๊บ เนี่ยไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นไม้สักหมดเลยนะท่านผู้ชมนะที่ผมสังเกตดูนะ เนี่ยยกเว้นตรงนี้จะเป็นในส่วนของ พวกตู้ built-in อันนี้ไม่ใช่ไม้สักนะท่านผู้ชม นี่ทีนี้ ถัดมา ตรงนี้มีห้องน้ำอีกนะครับด้านนอกเนี่ยนะเนี่ยเราเดินเลยมาเนี่ย มีห้องน้ำตรงนี้อีกหนึ่งห้องท่านผู้ชม ขนาดของห้องน้ำ 1.5 คูณ 1.8 เมตรนะครับเนี่ยนะที่ปิดอิฐแดงเนี่ยนะฮะ เนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างสวยเลยคลาสสิก เนี่ยนะไม้เนี่ยไม้สักแน่นอน นี่ครับในส่วนของห้องน้ำนะครับ ติดตั้งอ่างล้างหน้านะครับชักโครกนะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาด 1.5 คูณ 1.8 เมตรนะครับห้องน้ำนะ ถ้ากับด้านบนห้องน้ำ2ห้องนะครับแล้วก็ด้านล่างห้องน้ำ2ห้องนะท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ก็สามารถเดินรอบได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้เป็นห้องครัว เนี่ยนะตรงนี้เราทำเป็นที่จอดรถของเราได้เลยนะโอ้โหถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย นี่นะวิวดีครับโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็เดินทางเข้าเมืองไม่ไกลด้วย เนี่ยนะเนี่ยตรงนี้สังเกตดูนะท่านผู้ชมตรงนี้มันก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้อีกนะครับ เนี่ยเจ้าของก็ทำไปแล้วนะ แต่เขายังทำไม่เสร็จนะ นี่นะครับ ด้านบนเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ แล้วก็ หลังคาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเมทัลชีตนะหลังคา ปึ๊บนี่ โอ้ยอมรับว่าห้องเยอะมากนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย สามารถเอาเก้าอี้มาตั้งได้นะมาชมวิวนะ โอ้สุดยอดเลยเนี่ยนะ นี่มีเพื่อนบ้านนะครับดูเด็ไม่เปลี่ยวนะ เนี่ยนะครับโอเคเนื้อที่ที่เห็นทั้งหมดนะครับ2ไร่กับ392ตารางวาท่านผู้ชมพิกัดอยู่ที่ตำบล หนองหนามอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลำพูนนะครับนี่ ส่วนราคาเจ้าของทรัพย์ตั้งไว้ที่2.5 ล้านนะ ก็ในส่วนของราคาทุกราคาทุกทรัพย์นะท่านผู้ชมนะผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะผมไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมสบายใจได้นะครับโอเคเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของบ้านอีกครั้งหนึ่งนะก่อนปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงครับ นี่ เนี่ยตรงนี้มันทำเป็นห้องนอนได้อีกนะ ยังใส่เจ้าของก็ชอบแมนยูแน่เลย นี่นะปึ๊บ เนี่ยตรงนี้เป็นห้องพระไงเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องพระ ปั๊บนี่ เนี่ยเป็นห้องพระนี่นะ เนี่ยตรงนี้ช่างก็มาทำบ้านให้เพื่อนบ้านนะ นี่โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับ